ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Call of Duty นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการ1-1กับรุ่นพี่นะครับ ซึ่งตอนนี้เขายังไม่ว่างเล่นด้วย เขามีธุระอยู่นะ ผมก็จะมาเล่นโหมดดอทล่มรอแล้ว พอเขาว่างเขาออนไลน์เมื่อไหร่ผมก็จะชวนเขาอีกทีนะครับ โอเคตอนนี้ก็มาอยู่ในช่วงจับเวลาถอยหลังเพื่อจะเตรียมตัวกระโดดลงจากเครื่องบินกันนะครับ เอ้ยเดี๋ยว ทำไมผมได้เล่นคนเดียวอ่ะที่อื่นเขาได้เล่นเป็นคู่ไม่ใช่เหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะครับ สงสัยอาจจะมีการผิดพลาดอะไรบางอย่างนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะตัดไปช่วงที่โดดร่มเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของทุกๆคนนะครับ เล่นแล้วเครื่องบินก็ได้ทำการมาเยือนเกาะที่เราจะบวกกันนะครับ มาดูกันนะครับว่าผมจะตายเป็นตีแรกหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะไปที่เกาะลอยนะ ไม่รู้ว่ามันชื่อเกาะอะไร แต่ผมจะเรียกว่าเกาะลอยนะครับผม หวังว่าจะไม่มีใครมานะ บินไปแล้ว จำนวนผู้เล่นตอนนี้ก็100คนเหมือนเดิมนะครับ รู้สึกเหมือนว่าอานานไงผมว่าละ มีคนมาจริงด้วย เฮ้ย จะรอดไหมเนี่ย ดูดิคนทุกคนเขามา2คนนะผมมาแค่คนเดียวจะไหวไหมเนี่ยครับทุกคน ไม่ไหวนะเรา จังหวะนี้ต้องหาอาวุธที่แบบ รัวๆสักหน่อยนะครับ พวกบาเลตนี้เล่นไม่ได้แน่ๆ เมื่อกี้ปืนอะไรอ่ะ ผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องปืนนะครับ ก็อาจจะพูดชื่อปืนผิดๆถูกๆนะครับผม จังหวะนี้ต้องบวกครับ จังหวะนี้ต้องบวก เฮ้ยเฮ้ย ทำไมยิงไม่โดนวะ มันมี2ตัวทุกคนน่ะ เห็นไหมน่ะ2ตัวเลยโหไม่รอดไม่รอดหนีก่อนหนีก่อน เฮ้ย ผมไม่ได้หนีนะทุกคน ผมแค่ มาตั้งหลักเฉยๆนะครับ อย่าบอกว่าหนีนะ เดี๋ยวหาที่พันยาดีๆก่อน สลิงอันสีฟ้าๆนี่คือสลิงนะ ถ้าใครยังไม่รู้ เฮ้ย ไหนวะ จังหวะนี้ต้องจุก เนี่ยครูสีแดงอยู่ตรงไหนวะ จุดสีแดงคือ ดันมองไม่เห็นแผนที่ด้วยแหลกไปเลย นี่ไงนี่ไง ข้างบนข้างบนข้างบนเฮ้ยข้างบน โอ้ยไม่รอดไม่รอดไม่รอดจังหวะนี้ไม่รอดหนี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 เอ้ยตั้งหลักก่อนตั้งหลักตั้งหลักเอ้าแล้วกลางที่เพิ่มเลือดตรงข้างบนอีก โอ้จะรอดไหมทุกคน จะว่ายน้ำหนีก็ไม่ work นะพันยาแป๊บ
The revived flight will arrive in 1 minute.
จังหวะนี้ต้องบวกอีก ขึ้นมาอีกครับผมยังไม่เข็ด ยังไม่เข็ด ไหนวะ อยู่ไหนวะ มาดิฮะมาเฮ้ยนั่นไงอยู่ตรงนู้นคนนึงคนนึง มันยิงไม่โดนว่ะ ยิงไม่โดน ไหนวะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยโดนไปดิเจ็บไปดิเจ็บไปดิเจ็บไปเจ็บไป ใครทักมาวะ ยิงไปดิครับเอ้ยไม่ มาแล้วเรียบร้อย
ว่าเนี่ยมันเนี่ย
โดนลุมนี้ใครจะรอดวะ ทุกคนครับตอนนี้รุ่นพี่ที่เราจะท้า1-1ด้วยเขาได้อยู่ในเกมอยู่นะครับเราก็เลยตัดสินใจมาเล่นอีกเกมหนึ่งให้ทุกๆคนดูแล้วกันนะครับอันนี้เป็นโหมดอะไรไม่รู้นะเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยนะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในโหมดอะไรสักอย่างนะทุกคน นะ เราจะลองตามเพื่อนไปดูแล้วกัน ผมจะไม่ค่อยพูดในเกมเท่าไหร่นะครับเพราะมันทำให้ผมไม่มีสมาธินะครับทุกคนเฮ้ยคนเพื่อนอ้าวเพื่อนหายนี่หนึ่งเก็บสองนะทุกคนเก็บสอง เก็บสองเฮ้ยไอ้สีเหลืองสีเหลืองมีระเบิด สีเหลือง สีเหลือง เสร็จหนึ่งครับสไลด์ไป อ้าวฟันช้าจังวะ เรียบร้อยยังไม่ตายเลยนะเนี่ยโอ้โหฝีมือแล้วเอาเฮ้ย what ใครลอยวะ จังหวะนี้เครื่องบินเอาไว้ตรงที่คนเยอะๆแล้วกันนะ อาจจะมีเสียงซ้อนนิดหน่อยนะทุกคนเพราะว่าผมใส่หูฟังเล่นแล้วมันมีเอโคอะไรประมาณนี้ยังไม่ได้ตั้งค่าเสียงอะไรนะ เฮ้ย เสร็จ อ๋อ เรียบร้อยครับสังหารห้า ไม่แน่ว่ะเอาหายไปไหนแล้วอ่ะเอามาดิ เรียบร้อยอัดตัวเอ้า เฮ้ยมันหลอยกันนี่หว่าหลอย เดี๋ยวผมจะลองหาโอกาส ตั้งป้อมปืนกลแล้วกันเนาะ จะได้ช่วยอีกแรงข้างหลัง เฮ้ย ดูนี่เอาเฮ้ยสเต็ปเก็บหนึ่งเก็บสอง ฟันแรกเก็บสาม อ้าว ขนาดโดนลมนะเนี่ย ดูซะก่อนสเต็ปเพ่น้องๆเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย เฮ้ยป้อมปืนมาเดี๋ยว เรียบร้อยครับป้อมปืนเอ็นน้องตั้งตรงนี้คิดผิดแล้ว นี่เดี๋ยว มีเลงมีเลงมีเลงเอาหาย ไปยิงไม่โดนว่ะก็เอา ขาซ้ายขาขวา ยิงมั่วจังอ่ะนี้ยิงมั่ว ย่างสดซะเลย ปืน ย่างสดครับน้องๆเดี๋ยววะ มาดิครับมาดิครับ เพื่อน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  เอา มาดิครับมาดิครับมาดิครับ ได้หมดอะครับจังหวะนี้จังหวะนี้ได้หมดได้หมด เรียบร้อยสีเหลือง เรียบร้อยน้องๆมาดิครับอ้าวเฮ้ยลุมนี่หว่าไม่ไหวเลยลุมไม่ไหวเลย เกือบไปแล้วทุกคน เกือบโดน อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เฉียดนิดเดียว เราไปทางอื่นแล้วกัน ลอง วางระเบิดโชว์ไปครับวางไอ้สีเหลืองฆ่าเพื่อนเหรอเอาเฮ้ย เฮ้ยปืนอะไรวะ ไอ้สีเหลือง ไอ้สีเหลืองเรียบร้อยเอ้าสะดุดล้มเหรอวะ สะดุดล้ม สไนเหรอสไนหรืออะไรวะเนี่ย มาเหอะมาเอาเกะกะมาเฮ้ยเพื่อนระวังเอา หาย เรียบร้อย สายจุกพี่สายจุกน้องพี่สายจุกมาครับมา เฮ้ยวิ่งหนีเหรอวิ่งหนีเหรอมาดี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  มาดีเฮ้ยเดี๋ยว คิดว่าทีมเราเฮ้ยมาอีกแล้ว เรียบร้อยโดดฟันหัว เอ้า โอ้แบบรอบเครื่องบินทุกคนเครื่องบินว่ะ เอามั่งวางมั่งวางมั่งเรียบร้อย เพื่อนเราโดนยิงว่ะ วางเครื่องบินไปอีกรอบเฮ้ยเราโดนเผาเราโดนเผาด้วยไอ้สีเหลืองเรียบร้อยยิงกูเหรอยิงกูเหรอ มาเหอะครับมาเหอะครับเอาเฮ้ย เพื่อนไม่ช่วยหลังเลยดูข้างหลังให้หน่อยเดี๋ยวเครื่องบินเรา ขีปนาวุธเก็บ2โชว์เดี๋ยวเก็บ2โชว์ไหนวะ เรียบร้อยจะลุมเพื่อนกูเหรออย่าหวังครับอย่าหวังจังหวะนี้ นี่ขนาดบอกว่าจะไม่พูดมากในเกมนะครับทุกคน โชว์ป้อมปืนไป โดนสาดกระสุน เอาอีกแยะทักมาอีกแยะ โหทุกคน จังหวะนี้ข้อความมาตึม เอ้าเฮ้ยเพื่อนเมื่อกี้เพื่อนเราไป2คนไม่ใช่เหรอวะ โอ้ไม่ไหวเลย ช่วยกันหน่อย รู้สึกเหมือนว่าที่เราจะดูงองแงงยังไงก็ไม่รู้นะ เก็บเอ้าเฮ้ยโอ้ยเกือบเก็บ2ละ เก็บ2เหมือนเดิมนะครับ แหมคนนึงวิ่งมาใกล้พอดี พี่นู่นไงนู่นไงทางนู้นอีก เผาเอ้าเฮ้ย เย็ดแค่ มันยิงแม่นจังวะ เครื่องบินมันทำไมมีเยอะจังวะ ไหนตั้งตรงไหนดีวะป้อมปืน เอาเป็นตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ดัก ทีนี้ไง ซ้ายขวาขวาขวาเรียบร้อยหันมาเจอกันพอดี มาดิครับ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 ตบหัวทิ่มเลย ตบหัวทิ่มเลยครับผมไม่เดี๋ยว เพื่อนเอ้ยช่วยกันหน่อยดีวะ เฮ้ยนี่โอ้โหกะจะเก็บ2เก็บได้แค่1จบแหละ ตายเถอะซาร่าไหนวะเขารวมไหนกันหมดมาดิครับมาดิครับโอ้มันร้อนแรงจังเลยครับน้องๆโอ้โหพี่เกรียมไปแล้วนะเมื่อกี้ โอเคเราก็ได้การได้เป็นฝ่ายที่แพ้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดู ว่าพี่เขามาออนไลน์ยังเดี๋ยวผมจะตัดไปช่วงที่เชิญพี่เขามาใน ห้องที่ผมสร้างนะครับเพื่อจะ1-1กันไปเลย โอเคครับทุกคนหลังจากผมรอพี่เขาสักพักหนึ่งผมก็ได้ทำการเชิญพี่เขามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กำลังตั้งค่าเกมกันอยู่นะครับผมจะตัดไปในช่วงที่เริ่มเกมกันเลยนะครับไปเลย โอเคครับทุกคนหลังจากรอผมตั้งค่าสักพักหนึ่งก็ได้เข้ามาเริ่มเกมกันแล้วนะครับมาดูกันว่า รุ่นพี่กับรุ่นน้องนี่ใครจะชนะนะครับผมอาจจะชนะเขาเพราะว่าผมเล่นก่อนเขามั้ง หรือว่าเขาหัดเล่นนี่แหละ โอเค รอสักครู่โอเคเริ่มเกมกันเลย โชว์ตั้งระเบิดไปสิครับ ผมได้ท้าดวลบาเลตกับพี่เขานะซึ่งผมก็จะใช้มีดด้วย คงไม่ผิดหรอกมั้ง ปาสโมกไปเลยครับ ไหนวะ เอ้าปาไปแล้วมองไม่เห็นเองอีกโอ้จบแล้ว ให้ตายเถอะซาร่าไหนอะ ไหนวะ เดี๋ยว ทำไมเขาไม่มาตามแผนวะ งั้นเดี๋ยวผมลองโดดลงไปดูแล้วกันไหนวะ ไอ้ตึงอยู่นะ กลัวจังเลยกลัวโดน Barrett อัดหัว ไม่เชิงว่าใช้ปืน Barrett นะปืนอะไรก็ได้ที่มัน เล็งเป้า ช้าแล้วก็ คล้ายๆตระกูล Barrett อะเออเนาะ ใช้ปืนอะไรก็ได้ตระกูลเดียวกันกับ Barrett ไหนวะเฮ้ยอะไรของเขาวะน่ะสงสัยเขาตั้งปุ่มมั้ง จังหวะนี้หัวแตกครับ เรียบร้อย โอ้โหถือมีดไว้ตั้งปุ่มเจริญเนี่ยนะ ไหนอะไหนอะมาดิครับมาดิครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เรียบร้อยทุกคนล้มไม่ดีครับล้มไม่ดีโอ้ไม่ไหวเลย มาแล้ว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 เฮ้ยเล็งอย่างนี้ขาอ่อนดีครับขาอ่อน เมื่อกี้เขาใช้ปืนสีทองปะ สวยนะเมื่อกี้ปืนเขา เดี๋ยวผมจะลองเอาปืนเขามาใช้ดูนะว่ามันแรงปะ นี่ปืนเขาเทพกว่าผมอีกนะดูปืนผมว่าเทพแล้วอะปืนเขาเทพกว่าอีก ยิ่งที่ขาอ่อนอะ เดี๋ยว เองอะไรเขาวะน่ะ โอ้โห ถึงกันลงไปนอนกองกับพื้นเลยครับน้องๆ มาสิ มาสิครับเฮ้ยหัว เอ้าเล็งไม่ทันเล็งไม่ทันว่ะ แตก หัวแตก หัวไหล่นะทุกคน หัวไหล่หัวไหล่ ไหนวะเอ้า เฮ้ย โอ้โห จังหวะนี้ถ้าเราเห็นเขาเขาก็เห็นเราแล้ววะ 4-2ไปที่เรียบร้อยฮัลโหลยิงเรียกยิงเรียกหนีไปไหนมาดิเอ้าเฮ้ย กระโดดเรียบร้อย จะมาบวกผมกับมีดเลย อย่าหวังเลยนะครับทุกคนถ้าจะเล่นมีดกับผม ผมชนะอยู่แล้วอ่ะ บอกเลยว่าผมได้เปรียบนะครับการเล่นมีดของผม มาดิครับมาดิครับมาดิครับ แลกกระสุนแลกกระสุนสมก มาดีมาดีมาดี มาดีครับ เดี๋ยววะ ไหนอ่ะไหนอ่ะ ยิงเรียกไปที เขาอยู่ไหนวะทุกคน เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนั่นไงนั่นไงอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เฉียดวะเฉียดเฉียดเฉียดเอ้า เฮ้ยทุกคนปืนเขาแรงจังวะดูดิ โอ้โหผมล้มอ่ะ แบบตัวกระเด็นอ่ะอย่างแรงเลยปืนเขาอ่ะ แรงว่ะแรงปืนเขาแรงอยู่นะแรงอยู่นะ นั่นไงนั่นไงเขาอยู่นั่นเขาอยู่นั่นปาสโมก ปาสโมกล่อไปทีเรียบร้อยเรียบร้อย อัดกลางตัวเลยทีเดียวครับผม นั่นไงนั่นไงเขาอยู่นั่นเขาอยู่นั่น เฮ้ยเอ้าโหทุกคนครับดูปืนเขาดิ ยิงแบบแขนสะบัดอ่ะดูดิ โอ้โห แรงเกิน อยากได้ปืนเขามาครอบครองว่ะ อยู่ไหนวะ เครื่องไปดีครับเครื่องไปดีครับมาดีครับอ้าวเฮ้ย what the fuck โดนหลอยหลังโง่ๆเลยดูดิทุกคน แสดงเขาอยู่เขาต้องอยู่แถวนี้แน่เลย ถือมีดไว้ก่อน เฮ้ยโดนหลอยหลังโง่ๆเลยอ่ะโดนหักหลังนะทุกคนโดนหักหลังว่ะ นั่นไงนั่นไงนั่นไงมาดิ ไม่โดนเรียบร้อย เรียบร้อย อะไรครับนั่งฟันหรอครับไม่ดีเห็นไหมทุกคนบอกแล้วผมได้เปรียบ เวลาเล่นมีดอ่ะอย่าเล่นกับผมเลยได้เปรียบกว่าเยอะ หัวทุกคนจ่อหัวเลยเมื่อกี้ เฮ็ดเคแม่นอยู่นะแม่นอยู่นะ95แล้ว95เอาเฮ้ย แม่นเกินแม่นเกิน ตุ้มหัวเลยทุกคน โดนหัวเลย เอ้ยทำไมหลงเล่นแล้วมันต้องมีแจ้งเตือนอะไรสักอย่างมาวะเนี่ยทุกคนไม่ไหวเลย ไหนวะ ไหนวะมาดิครับมาดิครับ มาดิครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาปืนเข้ามาใช้ดูนะพูดมากี่รอบแล้ววะเนี่ย เฮ้ยนี่ไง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 เขาอยู่นี่ พรางตัวเป็นนินจา แล้วก็โดน วิ่งมาอย่างงี้พี่ก็ล้มสิครับ มีดในโหมดนี้โคตรโกงเลยนะทุกคนฟันทีเดียวตาย ถ้ามีดมันจะโหดขนาดนี้ในชีวิตจริงนี่ไม่เหลือแหล่แล้ว ถือแต่มีดนี่ก็คือโหดที่สุดในโลกอะ ไหนวะไหนวะ เขาไปอยู่ฝั่งไหนแล้ววะเนี่ย นั่นไงคานอย่างนี้คานอย่างนี้โอ้โหเลือดลดเกือบครึ่งหลอดเอ้า เอ้าเอ้าเอ้ามาดิครับมาคานมาดิครับคานมาดิ เรียบร้อยหัวไหล่ครับทุกคนหัวไหล่เอามาเอาปืนที่มา แรงนักใช่ไหมปืนเขาเนี่ยแรงนักใช่ไหมแรงนักใช่ไหม เมื่อกี้ระเบิดแปะระเบิดแปะไหมทุกคนเมื่อกี้น่าจะใช่ มาดีมาดี ล่อมาก่อนล่อมาก่อน เฮ้ยปืนเขาแรงใช้ได้นะทุกคนผมใช้รู้สึกว่าแรงมากเลย ปืนเวลแล้วมาดีครับ ยิงอะไรเราวะเนี่ยโอ้โหปืนลูกกระสุน เรียบเอ้า เฮ้ย แรงเกินแรงเกินปืนคงไม่หายนะปืนคงยังไม่หาย เก็บปืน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 เฮ้ยของดีของดี เขาอยู่ไหนวะ จะหมดเวลาแล้วคนเหลือแค่1 นาทีต้องทำเวลาละ1 นาทีก็มีค่าเขาหลบอยู่ข้างรถแน่เลย เรียบร้อยเรียบร้อยบอกเลยเละ ผมติดนิสัยนะยิงนัดหนึ่งแล้วก็รีโหลด วางระเบิดพี่เขาไม่เคยเหยียบระเบิดผมเลยนะผมวางระเบิดไปไงก็ตาม แปลกใจฮะ มันต้องมีเหยียบระเบิดผมบ้างสิครับอย่าเพิ่งยิงสไลด์หลบทันทุกคน สไลด์หลบทันนะครับผม เอ้าหาย หายไปไหนวะ หายไปไหนวะ เหลือเวลาก็น้อยนะพี่ มาดิพี่มาดิครับมาดิครับมาดิครับเรียบร้อย จังหวะนี้ดูก็รู้แล้วนะครับว่าใครชนะครับน้องๆบอกเลยว่าพี่ชนะอยู่แล้ว ฝีมือล้วนๆนะครับ ไม่ได้ฟุกวิ่งผ่านก็ตาย โอ้โห ไม่ไหวเลยพี่ ไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลย เดี๋ยวผมจะโกงเอ้ย จะโกงเขานะทุกคน เดี๋ยวเอาปืนไฟไปไล่ยิงเขาดีกว่า มา เฮ้ย จังหวะนี้ต้องเกรียนละ เฮ้ย ปืนสวยนะ จังหวะนี้ต้องเกรียนละ จังหวะนี้ต้องเกรียนละ ปืนไฟไล่ยิงเลย มาดี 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 เรียบร้อย <laughs> บาเลตตระกูลบาเลตเหรอ ต้องมีเกรียนกันมั่งนะครับ เฮ้ ซ่อนตัว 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 เฮ้ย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  ทุกคน ผมโดนเกรียนคืนว่ะ ดูดิ ดูดิ โอ้โห เห็นชัดเลยนะครับ 16-9 อะครับผม มาดูดิครับ ดูดิครับ ฝีมือนะครับผม ใครต้องการ 1-1 มาเหอะ เป็น ผมก็เป็นฝ่ายชนะ ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ JJ Channel ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ซึ่ง EP ที่ 2 ผมวางแผนว่าจะไปทำคลิป 1-1 กับเพื่อนนะครับผม ผมจะขอจบคลิปด้วยคลิปไฮไลท์นะครับผม
We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up.